สวัสดีครับ วันนี้คุณหนานปามาอยู่ที่ วัดรมณียารามกู่ละมักนะครับ ตำบล ต้นธงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ วันนี้คุณหนานจะมาพูดนะครับแล้วก็มาทำคลิปเกี่ยวกับ ประวัติของวัดกู่ละมัก ซึ่ง ได้ ถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่สมัยของพระนางจามเทวีนะครับ แล้วก็มีความสำคัญมาก เกี่ยวกับ ประวัติของวัดนี้
บรรเลงซึงพ่อครับ รอบนี้
ที่ได้ชื่อว่า
ขออนุญาต
เป็น แหล่งพุทธภูมิแห่งแรกในดินแดนล้านนาเลยนะครับ
ประชากรสักหน่อยครับจากหมู่เฮา เอสแอล Music ครับ
จะมีความน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยว ครูหนานจะเล่าให้ฟังนะครับครับสำหรับ ประวัติของวัดกู่ละมักนะครับตามที่ครูหนานได้ทำคลิปเกี่ยวกับการสร้างนะครับพระเจ้าข้าคิงของพระนางจามเทวีนะครับ ถ้าใคร ย้อนไปดูคลิปเดิมที่คุณหนานได้ทำไว้เกี่ยวกับการสร้างพระเจ้าข้าคิงก็จะรู้ว่าวัดกู่ละมักนี้เกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ตามประวัติคือพระนางจามเทวีเสด็จมาถึง ท่าเชียงทองนะครับแล้วก็ได้เสี่ยงทำนายนะครับโดยการให้พลธนูชาวละนะครับ ยิงธนูมาจากที่ท่าเชียงทองนะครับแล้วก็ธนูก็มาปักตรงที่เห็นพระธาตุด้านหลังนี้นะครับ จึง ได้มาสร้างนะครับพระเจ้าเท่าพระพุทธรูปเท่าองค์จริงของพระนางจามเทวีแล้วก็ประดิษฐานไว้ใน ซุ้มในเจดีย์ที่เห็นด้านหลังนะครับ นี่เป็น พระพุทธรูปที่เท่าองค์จริงของพระนางจามเทวีนะครับ คำว่ากูละมักนะครับเพี้ยนมาจากคำว่ากูลปักนะครับ กูลปักก็คือแปลตามความหมายก็คือ อ่าเป็นที่ที่ธนูของชาวละมาปักลงตรงนี้นะครับจึง อ่าตั้งชื่อว่ากูละปักต่อมาเพี้ยนมาเป็นกูละมักจนถึงทุกวันนี้นะครับ อ่าเมื่อพระนางสร้างพระเจ้าค่าคิงอยู่ตรงนี้ก็มาสร้าง อ่าบริเวณนี้นะครับเป็นชุมชนขึ้นมานะครับอ่าแล้วก็เกิดอ่ามีความรื่นรมนะครับมีต้นไม้มีป่าไม้เยอะแยะนะครับจึงได้ชื่อว่ารมณียารามกูละมักนะครับอ่านี่คือประวัติคร่าวๆของวัดกูละมักนะครับอ่าจังหวัดลำพูนนะครับอ่าซึ่งถือว่าเป็นจุดกำเนิดของพุทธศาสนาที่มาปักลงบนแผ่นดินล้านนาตั้งแต่สมัยพระนางจามเทวีแล้วนะครับ อ่าสำหรับวันนี้คุณหนานก็คุยเกี่ยวกับเรื่องประวัติของกูละมักนะครับ ไว้แค่นี้นะครับนี้นะครับก็มีการสร้างอนุสาวรีย์ของพระนางจามเทวีนะครับ ไว้ตรงหน้าวัดกูละมักแห่งนี้เพื่อเป็นอนุสรณ์นะครับว่าพระนางได้ มาสร้างพระเจ้าค่าคิงขึ้นตรงวัดนี้นะครับเจดีย์ที่เห็นเมื่อกี้จะอยู่ด้านภายในวัดนะครับ ด้านนี้นะครับก็จะเป็นด้านทิศตะวันออกนะครับ ที่คุณหนานเห็นหันกล้องมานี่จะเป็นทางทิศ ตะวันตกนะที่อยู่ของ พระนางที่มาจอดพักไพร่พลอยู่ที่ท่าเชียงทองถ้าด้านด้านทิศนี้ก็จะเป็นที่ ที่ท่าเชียงทองจะไปทางทิศตะวันตกนี้นะครับแล้วก็ พลธนูชาวละก็ยิงธนูมาตกตรงนี้ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะครับเพราะว่าพระนางจามเทวีคือลูกศิษย์ของฤาษีวาสุเทพนะครับ ซึ่งมีวิชาอาคมมากมายนะครับ ก็เสี่ยงให้พลธนูเสี่ยงทายแล้วก็มาตกอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับนี่ถือว่าเป็นวัดที่สำคัญอีกวัดหนึ่งของจังหวัดลำพูนนะครับบางคน บางท่านยังไม่รู้ประวัตินะครับ ถือว่าเป็นจุดแรกเริ่มของพระพุทธศาสนาในล้านนาเลยนะครับนะครับคุณหนานก็พามา เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติของ วัดกูละมักนะครับโรมณียารามกูละมักนะครับซึ่งคุณหนานจะ ตัดต่อทำคลิปเพื่อสอนเด็กนะครับวัดสำคัญในจังหวัดลำพูนนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาหาความรู้นะครับเราเป็นคนลำพูนเราต้องรู้นะครับว่ารากเหง้าเรามาจากตรงไหนนะครับเราเกิดมาจากตรงไหนมีประวัติยังไงต้องเรียนรู้ต้องศึกษานะครับ คุณหนานก็สอนในวิชาท้องถิ่นนะครับเด็กนะครับและ พยายามที่จะทำคลิปของจังหวัดลำพูนให้มากที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะครับแล้วเราจะเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ